100 กว่าม้า
เฮ้ย เทอร์โบเลย
ไม่ใช่เทอร์โบ
เฮ้ยไม่มีเทอร์โบ
NA 300 มา
เฮ้ยไม่มี 300ไอ้เหี้ยช่างกล้องปวดหูเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมเอกจอดรอซิ่งนะครับหรือว่าเอกเวิร์กเวลแล้วก็อันนี้คือโต๊ดเวิร์กเวลนะครับวันนี้ผม มา นี่เลยครับรถ DC5 นะครับวันนี้มากับท่อ Thaitanium นะครับแล้วก็ท่อพร้อมกับ header แบบสวยๆอย่างนี้ครับสูตร 41 ครับสูตรแบบสูตรเมกาสูตรของทาง เวิร์กเวลครับคุณโต๊ดเวิร์กเวลครับ <laughs> ยืนเก๊กใจ
มึงบอกให้กูอยู่นิ่งๆเลย
อ๋อนี่สิโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับท่อ Thaitanium เดี๋ยววันนี้นะครับ จะประกอบอันนี้เขาเป็นชุดเซตแล้วก็สามารถที่จะประกอบขึ้นรถได้เลยเดี๋ยวจะมาดูตอนประกอบด้วยแล้วก็สามารถที่จะออกไปลองเลยวันนี้จะลองท่อจะลองเสียงลองแม่งทุกอย่างวันนี้เราโทรบอกเจ้าของแล้วเนาะ
ใช่ฮะแจ้งเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่แจ้งเจ้าของเรียบร้อยแล้วว่าเขาอนุญาตให้ลองรถได้เดี๋ยวรถทุกคันที่เราจะลองอ่ะเราจะขออนุญาตรถขออนุญาตเจ้าของทั้งหมดเลยช่วยแพนช่างกล้องช่วยแพนรอบๆหน่อยครับ เนี่ยครับรถทุกคันนะครับที่เข้ามาทำท่อนะครับเราจะขออนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิด พี่ๆท่านไหนลูกค้าท่านไหนแบบไม่อนุญาตนะครับเราก็จะไม่ทำการลองจะแค่เบิ้ลอยู่ใน อู่ของเรา
แต่จริงๆแล้วต้องลองทุกคันแหละครับเพราะว่า
ตึงเลยตึงเลยนี่เครียดเลยครับเครียดเลยเครียดเลย
เวลา เราใส่ ท่อเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเวลาวิ่งไปเนี่ยมันจะไปโขกไปเคกอะไรหรือเปล่ายังไงก็ต้องลองขับทุกคัน
อ๋อ เฮ้ยสุดยอดครับนี่ตกใจตกใจอันนี้ดีมากครับคือจริงครับจริงอันนี้ผมว่าจริงนะผมว่าจริง
ถ้าไม่ลองแล้วจะไม่รู้เลยครับว่าส่งงานไปแล้วมันจะโอเคหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของด้วยก็ยังไงเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนที่เราจะลองรถอย่างคันนี้แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อยแล้วเจ้าของก็บอกอนุญาตให้เราเอามากลองอันนี้ก็เป็นชุดท่อ Thaitanium นะเข้ามาเลยครับตรงนี้ดูรอยเชื่อมนี่ครับชัดๆเลยนะครับรอยเชื่อมของเราจะไม่มีการหมกเม็ดนะครับเนี่ยครับเชื่อมแบบสวยงามแบบนี้นะครับทางเราจะไม่มีการหมกเม็ดเนี่ยครับแล้วก็ ท่อตรงนี้ปลายท่อก็จะเป็น Thaitanium แบบสั้นๆดังดีไหมพี่โต๊ดครับ
ก็เสียงเร้าเร้า
โอ้ยเสียงเล้าๆครับตัวนี้เสียงเล้าๆเนี่ยเป็น Thaitanium เชื่อมแบบนี้เลยไม่มีการหมกนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไป header ก็จะเป็นอย่างนี้ครับมาดูงาน header รอยเชื่อม
นี่ได้เป็นสแตนเลสนะครับไม่ใช่ไทเทเนียม
อ๋อ header เป็นสแตนเลสนะครับดูหน้าแปลน
CNC ครับ CNC
CNC นี่โอ้โหเป็น CNC ด้วยครับโอ้โห
มัน CNC หมด
สวยงามครับเป็นแบบ CNC ถ้าไม่เป็น CNC จะเป็นแบบงานอะไรครับ
มันก็จะเป็นงานบางคนก็จะใช้เป็นเหล็กชุบ
งานตัด
โครเมียม
อ๋อเป็นเหล็กชุบโครเมียมอ๋อยังไงก็ทำได้เหมือนกัน
ประมาณนั้นครับแต่อันนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดครับ
อ๋อแล้วก็กัดด้วย CNC ขึ้นมาอ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นงานแล้วก็รอยเชื่อมจุดต่างๆเนี่ยสังเกตได้เนี่ยครับ รอยเชื่อมหูนี่สวยงามมาก อันนี้เป็น Thaitanium ด้วยไม่ใช่ใช่ไหมครับอ๋อสแตนเลสอันนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับชุดนี้ทั้งหมดเลยโอ้สวยงามมากทำได้ดีมาก
สแตนเลสครับ ใช่ครับ
โอ้สวยงาม แล้วก็ท่อตรงนี้ Thaitanium แล้วก็ทางเส้นเดี๋ยวเราจะยกรถ DC5 คันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยกเลย แล้วเดี๋ยวออกไปลองรถพร้อมกันเลยทีเดียวว่า ฟังว่าเสียงมันจะขนาดไหนคันนี้เครื่องอะไรนะครับ เห็นเจ้าของรถบอก
K24 ครับ
K24 โอ้โหน่าจะแรง ตากล้องทำปากจูไม่รู้ทำจูทำไมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเอารถขึ้นเลย แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าการออกไปลองแล้วการประกอบที่เป็นชุดเซตอย่างนี้แล้วจะยากและ ง่าย ยังไง อันนี้พี่จะเป็นคนประกอบเองเลยเหรอครับหรือผมว่าพี่
เดี๋ยว มี
อ๋อมี
พี่ๆเขาประกอบครับ
เดี๋ยวมีพี่ๆเขาประกอบนะครับ โอเคครับผม
พี่ๆเขาประกอบ
โอเค เดี๋ยวยกรถขึ้นเลยครับผม
20 นาทีก็เสร็จแล้วครับ
20 นาทีเสร็จครับ ไทย ตอนนี้เรากำลังยกรถขึ้นนะครับ พี่ๆก็เข้ามาแล้วครับ ทีมงานของ Workwell ครับเขาเนี่ยกำลังยกรถขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้ดูเครื่องด้วยนะครับ ตอนออกก่อนออกไป test ว่าเครื่องเห็นเจ้าของรถบอกว่าทำมาเต็มที่เต็มที่ขนาดไหนครับแต่เดี๋ยวถาม
300 กว่าม้า
เฮ้ย เทอร์โบเลย
ไม่ใช่เทอร์โบครับ
เฮ้ยไม่มีเทอร์โบ
NA 300 ม้า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยช่างกล้องขำอะไรวะขนาดนั้นเลยพี่
จริงครับ
โอ้ยแรงเอาเรื่องครับผมโอเคตอนนี้ยกรถขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชุด kit นี้ประกอบเข้าไปโอเคครับเดี๋ยวรอพี่ๆเขาเข้ามาใส่เซนเซอร์อะไรให้ครบเรียบร้อยครับผมโอเคครับผม
เนี่ยขึ้นแล้วเอาดิเมื่อกี้ก็ขึ้นเออเอา
ขึ้นยัง ตอนนี้ทีมงานเราก็ เริ่มประกอบเป็นเส้นแล้วเดี๋ยวให้ดูแต่ตอนนี้ไม่ได้น่าจะประกอบปลายไม่เสร็จนะครับอันนี้ เนี่ยครับ เข้ามาดูใต้รถเลยครับนี่จะเป็น header header ก็สวยๆเลยครับข้างบนลงมาแบบรับกับเครื่องมากๆเครื่องกับ head นี่รับมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็ทำมาได้ดีนะครับเชื่อมเซ็นเซอร์ความร้อนอะไรนี่ ความร้อนท่อไอเสียก็ทำมาได้ดีแล้วก็จุดเชื่อมนี่ครับไม่มีหมกเลยนะครับ คืออันนี้เขาอนุญาตให้ผมถ่ายเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ่ายไปเลยว่าเขามั่นใจในรอยเชื่อมของทาง Workwell มากนะครับผมก็เลยขออนุญาตถ่าย ก็ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ Thaitanium เสียงแป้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 งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลัง
อะไรอ่ะหาอะไรอ่ะ
ประกอบปลายนะครับ อันนี้เป็นท่อเต็มเส้นก่อนนะครับเดี๋ยวปลายกำลังจะมาประกอบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว
สรุปไม่ได้เหรอ
ก็จะมา
เออ เบลเบลเบลอยู่ไหน
ลองเสียงให้ฟังด้วยโอเค อันนี้ก็พี่โต๊ดก็มาคุมด้วยนะครับมาคุม
เบล
ตอนนี้ DC5 ก็ใส่ท่อเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับนี่ก็ เขาบอกว่าเครื่องทำมาเต็มที่ทำอะไรบ้างครับเจ้าของรถเขาบอกมาให้แนะนำได้เลยเห็น
ไม่รู้
อ้าว
มันก็แบบเครื่อง
ก็ มีอะไรบ้างเครื่องเขาบอกว่า
เขาบอกว่าอเมริกาทั้งตัวเลย
อเมริกาทั้งตัว
ใช่
อเมริกาทั้งตัวนะครับตัวนี้
เขาว่างั้นนะ
เขาว่าอย่างนั้นอเมริกาก็อเมริกาก็ที่เห็นก็มีสกังเคจูน เคจูน Mugen Mugen K-Tune K-Tune ประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวนอกเรื่องแล้วเดี๋ยวไปอะไรดูท่อนี่ท่อ head โอ้ยสไตล์ Workwell ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหเลื้อยออกไปอย่างนั้นยาวๆดันๆครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะดันขนาดไหนเดี๋ยวพี่โต๊ดเขาจะไปลองรถอันนี้ขออนุญาตเจ้าของรถต้องย้ำอีกทีนะครับขออนุญาตเจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ้าของรถยินดีที่จะบอกว่าเอารถออกไปลองแล้วตรงที่เราลองรถก็คือเราจะต้องไม่ค่อยมีรถนะครับแล้วก็ต้องไม่ค่อยมีบ้านคนอะไรเท่าไหร่ก็ลองแค่ประมาณ 2-3 รอบก็พอแล้วเท่านั้นโอเค เดี๋ยวเราออกไปเลยครับผม ตอนนี้ก็กำลังยกขึ้นรถยกขึ้นให้ดูช่วงล่างที่เรา ได้ประกอบท่อเสร็จหมดแล้วนะครับดูว่างานเรียบร้อยหรือไม่แล้วก็
มึงขยับไปหน่อยบังป้ายบังป้ายเออ
มีจุด รั่ว จุดตรงไหนบ้างเมื่อกี้เขาสตาร์ทไปแล้วทีหนึ่ง ก็เบื้องต้นก็คือโอเคเลยปกติ ก็เสียงนี่ใสๆแฟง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 อย่างนี้เลยครับนี่พี่โต๊ดเขากำลังยกขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ได้ช่างกล้องอยู่นี่ก็ได้ครับแล้วช่างกล้องเลื้อยตามมาตามผมนะครับผมจะชี้ตามนี้นี่ครับเริ่มจาก header ที่ลงมารวมกันอย่างนี้เป็น 41 นี่ครับ header คอยาวๆลงมาแบบนี้ สไตล์ Workwell เป็นสแตนเลสตรงนี้สิ้นสุดตรงนี้เป็นสแตนเลสโอ้โหนี่คอแบบสวยๆเลยแล้วก็สิ้นสุดจากตรงนี้เสร็จก็จะเป็น Thaitanium เลยนี่ Thaitanium ครับ เชื่อมแบบสวยๆงอหลบแบบสวยๆเลยงอหลบแบบโหศิลปะมาก แล้วก็มาตรงนี้ มาเลื้อยมาเลยครับนี่ครับเอาด้านตรงเลยครับด้านนี้เลยครับโอเคแล้วก็ตรงมานี่เลยครับ นี่ครับเลื้อยออกมาครับเลื้อยออกมามาเลยครับมาเลยครับช่างกล้องมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับนี่เข็มขัดรัดเราก็โอ้โหสวยงามครับรัดอะไรอย่างดีนี่แล้วก็เลื้อยหลบตรงนี้โอ้โหสวยงามศิลปะมาก
เดี๋ยวกล้องมันไปไม่ทันกล้องมันไปไม่ทัน
แล้วอะไรนะครับ
กล้องมันตามไม่ทัน
อ๋อซ่องกล้องตามไม่ทันแล้วก็ปลายท่อ Thaitanium สั้นๆเสียงกระหึ่มกระหึ่มแล้วก็ไส้ข้างในก็จะดุดันนะครับผมนี่ไส้ตรงครับไส้ตรงไส้ตรงนี่ดูไส้ตรงครับโอ้อาจจะมองไม่เห็นนะครับนี่ข้างใน สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะเอารถออกไปแล้วนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ เอารถออกเขาก็กำลังเลื่อนรถกันอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตามชมกันครับว่า เสียงจะสนั่นแล้วก็จะดึงแค่ไหนแล้วก็เทคจะเปิดประมาณไหนนะครับ ไปโอเค ตัดนะ ตอนนี้เราก็เอารถออกมาลองนะครับตอนนี้ เส้นนี้ไม่ค่อยจะมีรถนะครับเดี๋ยวเราจะดูรถแล้วเราก็ลองแค่แบบ2 รอบ3 รอบพอเนี่ยเส้นนี้จะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ โอเค นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ ฟังเสียงท่อนะครับฟังเสียงท่อ โอ้ยปวดหูเลยครับ ดังมากดังมากอันนี้เราขออนุญาตเจ้าของรถแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว
กลับมาอีกไหม
กลิ่นควันแรงมากครับ
ลองมันกลับมาไหม
โอเค กดแล้ว อันนี้ก็หลังจากที่เราลองรถเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็หัวตั้งมาเลยไปลอง KR มาไม่ใช่
โดนน้อง
ไปลองคันนี้มาเป็นไงครับเมื่อกี้เสียงท่อกับ
ดีครับ
แล้วรถเป็นไงครับเขาดึงมากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่รู้ไม่เคยขับตั้งแต่ตอนแรกไงแต่ว่าขี่ดี
อ๋ อขี่ดีเขาบอกขี่ดีผมก็เรา
ขี่ดีเลยแล้วก็ ท่อไม่โขกไม่ติด โอเค
ก็คือว่าผ่านโอเค
ใช่
อันนี้ที่ไปลองคือเจ้าของรถอนุญาตแล้วนะต้องย้ำอีกทีเจ้าของรถเขาอนุญาตแล้วก็ลองแค่1รอบเท่านั้น1 ถึง 2รอบแค่นั้นก็คือจบเลยไม่ได้ลองแบบไปไปมาๆอะไรแค่ลองว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีเสียงเคกไหมตอนเราถอนคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยครับโดยรวมเขาก็บอกว่าพี่โต๊ดเขาบอกว่าโอเค ดีโอเคคันนี้ก็ เตรียมส่งงานได้เลยเดี๋ยวโทรบอกพี่เขาให้เขามารับก็เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่าเสียง ท่ออะไรเปลี่ยนไปไหม เพราะว่าเพิ่งทำมาใหม่สีท่อตอนแรกมันใหม่อยู่ไม่รู้ว่าตัวเฮดเขาสีเปลี่ยนอะไรไหม ก็ไม่เปลี่ยนอ๋อมีเหลืองๆหน่อยๆละ ถ้าดูด้วยตานะครับ จะมีเหลืองๆหน่อยละ โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยครับกับ ร้านท่อเล็กๆแต่ คุณภาพแบบเป็นงาน custom ครับWorkwell Custom Factory 19 ของพี่โต๊ดเขาอันนี้ผมก็มารีวิวให้เขา ก็คือเขาเรียกให้ผมมารีวิวผมเป็นคนชอบถ่ายคลิปงับมือครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยครับสนใจก็ติดต่อเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้เลยดีกว่าใครอยากสนใจติดต่อก็ติดต่อเข้ามา ติดต่อเข้ามาได้เลยตาม ข้างๆอะไรของเขาก็ไม่รู้ ว่าผมเบื้องต้นผมไอ้เหี้ยกูต้องตัดอย่างเงี้ยมันลำบากเนี่ยต้องมาตัดคลิปอีกเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดคลิปเบื้อง
ชอบ
ชอบช่างกล้องชอบเบื้องต้นก็ ลากันไปแค่นี้ผมเอกจอดรอซิ่งอันนี้
ผมโต๊ดเวิร์กเวลครับ
โอเคจนกว่าพบกันใหม่ครับผมกับคันต่อไปคือ อันนี้ครับผมอิมพาล่าสีแดงแล้วจนกว่าพบกันใหม่ครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยท่านผู้ชม
อิมพาล่าครับ สวัสดีครับ